สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะ น้องๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่
แบบสวิตเกมค่ะคือเราไปซื้อชาไข่มุก16 อันไปฝากพี่น้องที่อุดรแต่ตังเราไม่พอค่ะทุกคนติดหนี้เขาก็เลยให้เรามาที่นี่นะคะทุกคน
มาเล่นเกมใช้หนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นไหมมันเหมือนในหนังเด๊ะๆเลยเห็นไหมมันก็จะมีแบบที่โรงที่นอนอะไรแบบนี้ให้เราเนี่ย
อุ้ย หนูเบอร์4 5 6นี่เบอร์อะไรอ่ะ
ของพี่นุ่นนะคะ เบอร์อะไรนะ
โอ้นี่เบอร์อะไร
ก็456เหมือนกันนะ
ฮะไม่4 5 6กันทุกคนเลย
โอเคเราลงมาจากข้างล่างแล้ว
สงสัยเราเป็นพี่น้องกันเขาก็เลยให้เวลาเดียวกันมั้ง
อ่ะน้องอุ้มมี่เห็นไหมเตียงมันเหมือนในหนังเด๊ะๆเลยเนาะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปแบบครึ่งด่านจะมีการต่อสู้กันด้วยนะแต่เราจะไม่ตีกันนะผู้นี้คุยกันไหม
อือฮึ
พี่ต้องชวนหนูตีคนมากกว่า
เราต้องสนิทกันเข้าไว้ใช่ไหม
ใช่อ่ะ ไม่งั้นน่ะโดนเขาเขกกระหม่อมหัวโมแน่เลย
โอเค เราจะเริ่มเกมกันเลยนะคะน้องๆใส่ชุดสวิตเกมใช่ไหมตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้ว
ไปกัน let's go
เราต้องรอเหรอคะน้องอุ้มมี่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย ใช่ครับต้องรอครับ
น้องอุ้มมี่อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ต่อไปเราต้องเข้าพร้อมกันนะ
เวลาตั้งนานโคตรนานเลย คุณนี้ดีกว่าเหมือนผู้นี้ดีเขาติดหนี้อะไรสวัสดีเจ๊ ว่าไงจ๊ะ
เหมือนกันนะแต่หน้าตาไม่เหมือนกันพี่สวยกว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยจ้าจ้านาง
เราจะมาสัมภาษณ์น้องเขากันดีกว่า
คนไหนอะคะคนนี้เหรอ
น้องคนนี้เขาเป็นใครเนี่ยน้องผมสั้นคนนี้เนี่ย 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน
เฮ้ยดึงเชือก ดึงเชือกแล้วหนูไม่รู้จะได้แยกกับผู้นี้หรือเปล่าอะ
ทำไงดีอะ
เราอยู่กลุ่มเดียวกันผู้นี้
กลุ่มนี้เหรอ
เฮ้ยมันมีปืนมีมือด้วยวะ ไม่เวลาดึงแล้วอะ
ตอนนี้น้องอุ้มอยู่ที่ไหน
ผมเห็นผู้นี้อยู่ข้างบนเลยเนี่ย เห็นผู้นี้อยู่ข้างบนเลยผู้นี้เห็นหนูปะลงมาข้างล่าง
เขาให้ทำไงเนี่ยเราไม่รู้เลย เราต้องดึงเชือกแบบนี้ช่วยเพื่อนในการ ทำให้ทีมของเราชนะ
หนูอันนี้คือทีมของผู้นี้เหรอสีเหลืองสีส้มสีเขียวเนี่ยอียะ
พี่ไม่แน่ใจว่าของพี่มันฝั่งไหนอ๋อของพี่ตุย
ของหนูก็ตุย
น่าจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะ
แต่หนูดูน่าจะฝั่งเดียวกันจริงๆเนี่ยเฮ้ยไปกันเถอะผู้นี้เขาจะตีกันแล้วเหรอ
มาเร็ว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 เขารีบเข้าเกมกันไง อีก4 3 2ไปอุ้มเร็วเร็ววิ่ง
ขอไป
เร็วเร็วอุ้มวิ่ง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 
เป็นด่าน
นี่
อุ้ยจริงๆนะแต่เขาจะชุบเราใหม่เพราะว่าเราต้องไปเรื่อยๆถึงจน
แล้วตอนนี้น้องอุ้มมี่อยู่ที่ไหนล่ะคะตอนเนี้ย
อยู่คนละที่กับคนนี้ครับผม
นี่ไงไม่ใช่หรอ
เราอยู่กับคนอื่นแล้วเนี่ยโอ้ย
อุ้ยเขาเล่นอะไรอ่ะเล่นลูกแก้วกันหรอ
ลูกแก้วเขาให้ทายว่าลูกแก้วอยู่ฝั่งไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเล่นยังไงกันเนี่ย
ชนะเอง เย้เห็นไหมหนูผ่านเลย เขาแพ้แล้วหนูชนะ นี่ไงหนูเห็นผู้นี้แล้วเนี่ย สู้ๆสู้ๆ
น้องอุ้มมี่มาให้กำลังใจพี่เหรอ
ใช่หนูผ่านแล้วหนูกดอีกฝั่งนึงเขายิงหัวเพื่อนหนู หัวขาดเลย
พี่ไม่แน่ใจเลยว่ามันเป็นยังไงตอนเนี้ย
กดเล็บนี่ปะ เฮ้ยผิดเหรอ ต
พี่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไร
ี ผู้นี้เสียไปให้เขา6 อันแล้วนะโอ้ยอีกฝั่งนึงอะ ถูกเย้ถูกผู้นี้ถูกเอากี่อันเอา14 อันเลยเหรอ
ตอนนี้ยังมีคนที่เล่นอยู่
กด14 อัน เว้ย กดฝั่งนิวโนมา
อ๋อเขาให้ทายว่าลูกแก้วมันคีกหรือคู่อะไรแบบเนี้ย
ใช่ถ้าเกิดเขาโดนยิงสื่อฝ่านหนูไปหนูก็จะโดนยิงไปด้วยเลยเก่ง สู้ๆผู้นี้สู้ๆผู้นี้นานจังเลยหนูเล่นรอบเดียวเขาก็ตุยแล้วอะ easy มาก นี่เขามีกำลังใจเพื่อนเขาด้วยเนี่ยมีทุกคนให้กำลังใจผู้นี้เนี่ยไม่เนี่ยคนกันเนี่ย เฮ้ยทุกคนหนูจำคนนี้ได้ผู้นี้จำคนนี้ได้ปะที่เล่นเกม ด่านเขาเรียกว่าด่านนะ ด่านเขาเรียกว่าด่านที่5ไงจำได้ไหมคนเนี้ย
หรอไม่รู้สิพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ตอนที่เราเคยเล่นด้วยกันนะตอนนั้นอะเราเล่นด่านเอาบี2 คนไง
อืม
พี่ผ่านเหรอ ยังมายืนกงยิงนี่เขาเบื่อ
พี่เริ่มหมดแล้วอะตอนเนี้ย
เสียไป10 อันจะแย่กว่านะ กด
อุ๊ย
ไม่
พี่ตุ้ย
โอ้ยน่าสงสารมากเลยหนูเต็มไปด่านมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปพี่ก็จะเล่นด่านต่อไปเหมือนกัน
หนูไม่เห็นผู้นี่เลยผู้นี่อยู่ไหนอะ
พี่ก็พี่ตุยไปไงพี่ตุยรอบแรกไป โอเคด่านต่อไป
กระจกครับทุกคนดูเลยอยู่ได้ฝั่งอุ้ยหนูไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับ
อ๋อด่านกระจกแก้ว
หนูไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับผู้นี่เสียใจอ่ะ
น้องอุ้มอยู่ฝั่งสีเหลืองเหรอ
ใช่ผู้นี่ฝั่งสีอะไรคะ
พี่นุ่นอยู่ฝั่งสีเขียว
นี่ไงกระโดดหากันก็ได้นี่
เดี๋ยวพี่จะกระโดดตามเพื่อนไปพวกนายใครจะกระโดดก่อนอุ๊ยฝั่งนี้ผ่าน
มันไม่ผ่านหนูกลัวมากเลย
กระโดดตามไปกับเขาอ่ะเขา ดูว่าอันไหนผ่านไม่ผ่านเอ้าพวกนายกระโดดดิ พวกนายกระโดดไปก่อนแล้วฉันจะกระโดดตามไป
เขาบอกว่าตาเคยแล้ว
ใครจะกระโดดก็กระโดดไปเลยนะ
ฟังหนูก็พอกับผู้นี่นี่แหละไม่มีใครกล้ากระโดดสักคน
ไม่มีใครกล้ากระโดดสักคนเลยนะเนี่ย
อ้าว หนูกระโดดไม่สุดหนูตุยครับ
ไม่มีใครกล้ากระโดดสักคนเลยอ้าว
หนูตุยแล้ว
กระโดดดิกระโดดเอ้ยขอบคุณนะที่เสียสละ
เธอไม่กด
ตกเองขอโทษด้วย
เจ้าอยู่นะพี่
เขาอุตส่าห์เสียสละให้เราเรากลับ
ไปตกเอง
ไปตกเองอ่ะน้องโอมี่อยู่ไหน
นี่ไง
นี่เหรอ
นี่
เธอใช่น้องฉันปะเนี่ย
ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหมเนี่ย
ไป
ตาเธอไม่มีได้ไง
โอ้4 5 6ทุกคนเลย
พี่ไปถามคนแถวนี้กันเจ๊ทำไมได้มาที่นี่คือฉันติดหนี้นึงที่ว่าช่วงเนี้ยฉันไปเหยียบดอกไม้ถนนเขาบอกว่าปรับ500,000ก็เลยต้องมาหาที่นี่นี่แหละ
นี่เหมือนกันเหรอคะเนี่ยโอ้ติดหนี้กันเยอะเลยนะเนี่ย
ถ้าเกิดฉันเนี่ยไม่ถ้าเกิดฉันเนี่ยทำไม่ได้เด็กได้ติดคุกแน่เฮ้ยเจ๊
ต่อไปดาเหรอ
ไม่ด่านนี้ต้องสู้กันต้องผลักให้คนนั้นตุย ต้องผลักเขาครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมก็ได้ผลักเพื่อนให้ตกลงไปครับนี่ผู้นี่ถ้าเกิดอ้ามได้ เราต้องสู้กันนะผู้นี่อุ้ย มีคนทำร้ายหนูอ่ะ
เขาก็ทำร้ายกันหมดนั่นแหละอุ้ยแรงมาก
หนูตกเป็นคนสุดท้าย หนูตกมีคนลากด้วย โอ้หนูกะว่าจะกระโดดแบบชิวๆๆให้เขาไม่ ยิงหนูเนี่ยโอ้ย แต่หนูก็มีชีวิตรอดได้พวกครูเขาช่วยเอาไว้ด้วย ต้องขอบคุณคุณพวกคุณ ทุกคนนะคะทุกคนใครมีเงินก็ส่งเงินมาให้พี่อุ้มกับพี่นี่ด้วยนะไม่รู้จะรอดเกมนี้หรือเปล่าเนี่ย
ตายตุยตุยตุยพี่ตุยแล้วอุ้มมี่อยู่ไหน
หนูอยู่ในวงครับเห็นหนูไหมเนี่ยนี่ไง กระโดดอยู่เนี่ย
ไหนอุ้มอยู่ไหนนี่เหรอ
นี่
โอ้เราไม่รอดเหมือนกันเลยเหรอเนี่ยอุ้มมี่
หนูโดนคนแรกเลยผู้นี้ตกผู้นี้หนูรู้ผู้นี้มีคนต่อยหนูอุ้มกับผู้นี้ด้วยนะไม่รู้จะรอด
<laughs>
ผู้นี้อยู่ตรงหน้าหนูเลยหนูรู้นี่ต่อยหนู
พี่ไม่ได้ต่อยหนู
หนูกะว่าจะต่อยวุ้นนี่แต่วุ้นนี่มาต่อยหนู
<laughs> ไอเกินไปค่ะคุณน้องนี่มันมองฟ้าแล้วค่ะคุณน้อง
อะ แบบนี้เนาะ
โอเค
ดูทีนึงสิ
มันจะออกนอกวงแล้วนะเนี่ย
ผสมอะไร ผสมอะไรครับพี่ขอ
มาอยู่ข้างหน้า
เป็นเกมที่ดีไหมพวกนี้
ก็สนุกดีแต่ว่าเราไม่ผ่านนี่ดิมันก็เลยไม่สนุกเท่าไหร่
ถ้าเกิดเราผ่านเขาจะสนุกมากๆเลยนะพวกนี้ 7 7 6 5 4 3 2 1 0
ยูฮู map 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 map
อันนี้ต้องเปิดเสียงไหมครับทุกคนอย่างงงมาก
โกโกวาโกชิคิแต่แกแล้วเดบเด
ขยับกระดูกตาย เกมนี้ห้ามขยับถ้าเกิดจบเพลง
เอ้าเขาจะบอกให้เราหยุดตอนไหนล่ะ
โกโกวาโกชูชิมิสามิตาถ้าเกิดเขาหันหน้ามาเราต้องหยุดทันทีเลยไม่งั้นเราจะตุยครับทุกคน
ก็เราไม่รู้ว่าเขาหันหน้ามาตอนไหนไงประเด็น
เขาขึ้นสีแดง
อุ้ยตุย เขากลัวว่าเขาขึ้น เอาใหม่อ่ะอยากเล่นใหม่อ่ะ
มีทันแล้วแหละ
เสียดายอ่ะดูสิพี่ต้องรอเวลาอีกตั้งหลายนาทีนานมากอ่ะ
วันนี้มาดู
ดูสิทุกคนเริ่มมากันเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย แสดงว่ามีคนตุยเยอะดิ ต่อไปด่านอะไร
มันจะมีวงกลมให้เราใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราทำมันหักหมดเลยเนี่ยคือเราจะดูดยิง มันจะมีเส้นวงกลมทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเป็นรูปวงกลมแบบสวยๆงามเลย ได้เลือกมุมเล่นก่อนผมจะเอามุมตรงนี้แหละสวิตเกมไม่ค่อยเห็น
ไหน
ตรงนี้ นี่ก็อยู่กับเขาไปเลยไป
ทำยังไงอะทีเนี้ย
เอาก็
เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วต้องใจเย็นๆในการทำ
ถ้าเกิดมันโดนสีเขียวเมื่อไหร่ให้กดตรงนั้นเลย
โอเค
อันนี้ได้รัวๆแน่
อุ้ยไม่ได้ไม่ผ่านตุยโหพี่ไม่ผ่าน
easy มากกลัวตรงที่มือเลยครับ
พี่ต้องเข้าไปที่เดิม
หนูก็เล่นสไลเดอร์ชิวๆกับเพื่อนๆนะครับ
แสดงว่าพี่จะไม่ผ่านสักด่านเลยนะเนี่ย
ดูศพเพื่อน ใช่ แล้วไม่ผ่านเหมือนกันนะพี่
นะต่อไปจะเป็นด่านอะไร
ด่านการต่อสู้ มีไม้กอล์ฟให้เรามาตีกันนะคะทุกคนแต่อย่าตีพี่อุ้มเลยนะพี่อุ้มขอร้องนะคะใครเล่นแบบนี้อยู่นะ เป็นแบบตีกันครับผู้นี่ เขาจะเอาไม้มาตีเราเรื่อยๆเลยนะแต่ไม่รู้ว่านี่อย่าไปกดตีหนูแล้วกันนะไม่อยากต่อสู้ ไม่เอาไม่อยากต่อสู้ อย่ามาตีฉันอย่ามาตีฉัน ฉันไม่ฆ่าเธอฉันไม่ได้ตีเธอ อย่ามาอยู่กับฉันอย่ามาตีกับฉันอย่ามาสู้กับฉันอย่ามาอยู่กับฉัน
ดูทุกคนตอนนี้มันแบบเหมือนซอมบี้อะลอยไปลอยมา
เราจะไปหาพี่กันครับทุกคนวันนี้อยู่ไหนอะ
เขาไม่รู้เหมือนกัน
นี่มาหาหนูหน่อยกระโดดกระโดดให้ดูหน่อยกระโดดกระโดดพี่นี่อยู่ไหน
เหมือนซอมบี้ลอยไปลอยมาตอนเนี้ย
พี่ไหนกระโดดให้ดูหน่อยสิโอ้นี่ไงเจอแล้ว อย่าจะฆ่าพี่นะ
อ่ะตุยแล้ว
มาแล้วครับทุกคนมาคนนี้คนนี้คนนี้ แบบนี้เป็นแบบที่กระจอกที่สุดในสายตาพี่อุ้มครับ แบบนี้กระจอกมาก อย่ามาตีฉันสิอย่ามาตีฉันมาสิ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 มาตีกับฉันสิมาตีกับฉันสิมาตีกับฉันสิไม่อยู่ไม่อยู่แล้วเรื่องเราเยอะ16มันก็ easy เกมใหม่ไปพวกนี้ easy กันไปแล้วเปล่า เกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีอยู่แล้วพวกนี้แต่แค่ว่าตุยบ่อยเฉยๆเย้น้องอุ้มผ่านแล้ว ใช่โย เกมนี้น้องอุ้มผ่าน มีคนปลอมตัวเป็นหนูเยอะจังเลยพวกนี้นี่ถ้าปลอมตัวเป็นคนอื่น เร็วพวกนี้ไปไหนเนี่ย เถอะนะขอร้องอ่ะ หนูแพ้ครับผม
ก็ตุยเหมือนกัน
แต่ว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันโอ้ยหนูก็คิดว่าอยู่กลุ่มม่วงกันตลอดเลย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร
ต่อไปเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะทีเนี้ย
มันก็จะวนไปเรื่อยๆงั้นเราขอมาปิดคลิปตรงนี้ก่อนเอา
อันนี้คืออะไร
ก็เกมลูกแก้วเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวมาปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกันนะพวกนี้เอาไหม
เกมลูกแก้วเรามาปิดคลิปกับผู้คุมดีกว่า
โอเคมาครับ
<laughs>
มาอยู่หน้าผู้คุมเลยเหรอท้าทายมากเลยนะพวกนี้
ใช่
หนูอยู่หน้าผู้คุมคนเดียวเนี่ย
อ้าวพี่ต้องมาเล่นลูกแก้วกับเขาก่อนเหรอเนี่ย
มาเอานี้เลย
เอาไงดี
หนูตอบผิดวี เสียไปหนึ่งแก้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอ้าวตุยครับทุกคนพี่น้องชาวไทย ตุยครับพวกนี้ลงมาหาหนูก่อนหนูหาพวกนี้ไม่เจอเนี่ย
อยู่นี่ไง
มาเริ่ม
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะทุกคนสุดท้ายเราก็ไม่ได้เข้าไปจ่ายหนี้นะคะทุกคน
เอ้ยไม่ได้ใช้นี่เลยนะคะคราวนี้เพราะว่าเราอะเล่นเกมสวิตเกมไม่ผ่านนะคะ
สุดท้ายเราก็ต้องติดคุก
ก็ต้องโดนจับหรือเปล่าคะเนี่ย
แน่นอนแหละค่ะทุกคน
โอ้เจ๊ก็ไม่ใช้หนี้ไม่ผ่านเหมือนกันเหรอคะเนี่ยโอ้โห มีคนใช้หนี้ไม่ผ่านเยอะเหมือนกับเราเลยนะคะเนี่ย